หนังสือ ห้า เล่มที่ CEO ควรอ่าน การเป็น CEO ตอนนี้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไหนจะทั้งเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ไหนจะความเปลี่ยนแปลงนะครับของพฤติกรรมลูกค้าที่ทุกอย่างนะครับจะมารวดเร็วมากๆนะครับ เราจะพาองค์กรของเรานะครับ ขับเคลื่อนไปได้อย่างไรนะครับ วันนี้ผมมีหนังสือแนะนำทั้งหมด ห้า เล่มนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับ CEO ทุกท่านนะครับ ได้ติดอาวุธนะครับ สร้างแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อที่จะนำพาองค์กรของทุกท่านนะครับ ไปสู่จุดสูงสุดให้ได้นะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ Good to Great นะครับ โดยจิมคอลลินนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางบริษัทถึงโดดเด่นนะครับผม แต่ในขณะที่บางบริษัททำได้แค่ดีเฉยๆนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับจะมีคำตอบให้นะครับ จิมคอลลินนะครับจะพาคุณไปดูว่าผู้นำระดับ ห้า นะครับที่ถ่อมตนนะครับ แต่ว่าเปี่ยมไปด้วยนะครับความมุ่งมั่น วินัยความคิดแล้วก็วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็การเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายคือกุญแจสำคัญนะครับที่จะเปลี่ยนจากดีให้เป็นดีเยี่ยมครับผม เล่มที่สองนะครับ The Lean Startup นะครับสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ด้วยนวัตกรรมนะครับโดย Eric Ries นะครับผมในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ครับการที่ยึดติดกับแผนเดิมๆอาจจะทำให้คุณตกขบวนได้ครับ The Lean Startup ครับจะสอนให้คุณคิดครับแบบนักทดลองนะครับด้วยหลัก Build Measure แล้วก็ Learn นะครับผมเพื่อให้คุณสามารถทดสอบไอเดียใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ตลาดต้องการจริงๆครับโดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบครับผม เล่มที่สามนะครับ Start with Why นะครับเริ่มต้นที่ทำไมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับโดย Simon Sinek นะครับ คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมคุณถึงทำในสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับผม ในเล่มนี้นะครับจะมาชี้ให้เห็นว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้แค่บอกว่าอะไรหรืออย่างไรนะครับ แต่พวกเขาเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าทำไมเสมอนะครับ การเข้าใจการสื่อสารว่าทำไมนะครับเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้พนักงานแล้วก็ลูกค้าไม่ใช่แค่ซื้อสินค้านะครับ แต่ว่าเชื่อนะครับในสิ่งที่คุณยืนหยัดนั่นเองนะครับผม เล่มที่สี่ Atomic Habit นะครับ เพราะชีวิต ดีได้กว่าที่เป็นนะครับ โดยเจมส์เคลียร์นะครับ ความสำเร็จไม่ได้มาจากความพยายามครั้งใหญ่นะครับ แต่ว่ามาจากนิสัยเล็กๆนะครับที่ทำซ้ำทุกวันนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ Atomic Habits จะเปิดเผยหลักการ สี่ ข้อง่ายๆนะครับ ที่สร้างนิสัยที่ดีนะครับ แล้วก็ทำลายพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เห็นชัดเจนนะครับ การดึงดูดใจนะครับทำให้เป็นเรื่องง่ายนะครับทำให้เป็นที่น่าพอใจนะครับ หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณนะครับ เกี่ยวกับวินัยแล้วก็ผลลัพธ์ในระยะยาวครับผม เล่มที่ห้านะครับ The Seven Habits of Highly Effective People นะครับ เจ็ด อุปนิสัยของผู้ทรงประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผม โดย Stephen R. Covey นะครับผม ปิดท้ายด้วยตำนานหนังสือเล่มนี้นะครับผม เป็น เจ็ด อุปนิสัยของผู้ประสงค์ประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ใช่แค่หนังสือแต่มันเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตสำหรับผู้นำครับ ตัวสตีเฟนโคเวนะครับผมก็จะพาคุณไปสำรวจเกี่ยวกับเรื่องอุปนิสัยสำคัญนะครับ ตั้งแต่การรับผิดชอบ ตัวเองนะครับผมการเริ่มต้นด้วยจุดหมายในใจนะครับ แล้วก็การจัดลำดับความสำคัญ ไปจนถึงการคิดแบบ win to win นะครับ แล้วก็การที่เราทำอย่างสม่ำเสมอหลักการเหล่านี้จะช่วยให้คุณเป็นผู้นำนะครับที่มีประสิทธิภาพทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในชีวิตองค์กรด้วยนะครับ ก็หวังว่านะครับหนังสือ ห้า เล่มนี้นะครับจะช่วยให้ CEO ทุกท่านนะครับ ได้ความรู้นะครับช่วยผลักดันแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ข่าวสารดีๆนะครับสำหรับ CEO เช่นคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ